สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ช่องประหยัดสตอรี่นะคะ เอ่อประหยัดจะมาย้อม ไหม วันนี้จะย้อมสีดำ เอ่อจะย้อมสีดำเนาะเป็นผ้าไหมมัดหมี่เนาะ เอ่อ คือ เป็นการย้อมรอบที่สามแล้วสำหรับ ผ้าเขาเรียกเป็นหัวนะหัวนี้ จากที่เราย้อมเป็น สีเทาอ่อนแล้วก็ทับด้วยเทาเก แล้วก็ พันไว้พันไว้เพื่อตัดสี ทีนี้ตัวนี้เป็นสีเลอะนะแต่ว่าปายาจะย้อมสีดำเลอะไม่มีปัญหาว่าย้อมทับไปเลยเนาะแต่ถ้า เราต้องการส่วนนี้ให้เป็นสีอื่นอย่างเช่นสีแดงสีเหลืองเขียว อะไรต่างๆเนาะสีอะไรก็ได้ที่เราอยากได้ว่า สี สีเทาเชิงเป็นเทาส่วนกลางเป็นอีกสีหนึ่งที่เราชอบนะ เราล้างตัวนี้ออกก่อนเด้อ ใช้ด่างดำฟอกส่วนที่เกินออกมาออกก่อน เนาะ ยกเว้นสีดำเนาะสีดำไม่ต้องไม่ต้องล้างเพราะว่ามันมันสีเดียวกันแต่มันย้อมทับแล้วมันจะหายนะ เดี๋ยวปยาปยาจะใช้จะผสมสีนะ ถ้าเราต้องการสีดำเหมือนที่ปยาย้อมจะใช้สีเยอะมากค่ะ ผ้านี้โท สี่เมตรเนาะสองผืน แต่ว่าปยาใช้สีดำเยอะมาก แปดซองเลยทุกคน แปดซองถ้าจะให้ดำสนิทต้องเป็นสีตราเครื่องบินนะคะทุกคนตราเครื่องบิน นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงรบกวนเยอะมากค่ะทุกคน อันนี้ใช้สีถึงแปดซอง เราต้องใช้เยอะมากให้มันสีมันเข้ม ใช้ น้ำยาล้างจาน โอ้หมดพอดี น้ำที่ละลายสีเป็นน้ำร้อนนะคะทุกคนน้ำร้อนเลย เพราะถ้าเป็นน้ำเย็นสีอาจจะไม่ละลายเนาะ เราใช้น้ำร้อนเลย คนให้สีมันแตกตัวก่อนกันไม่ให้มันด่างเพราะว่าเป็นสีพื้น ถ้าสีมัน เป็นก้อน เอ่อท้องไอตัวผ้าที่เราจะย้อมอ่ะมันเป็นกลางตรงกลางแล้วก็ พื้นที่มันกว้าง ถ้ามันลายมานี่ เสร็จเลย สวยเวอร์เลยทีนี้เราเลยต้องแบบเขาเรียกว่า ต้องระวัง ย้อมต้องใช้ความระวังให้เยอะ เพื่อไม่ให้มันด่าง เวลาย้อมเราจะต้อง ทำเส้นไหมให้แตกตัวก่อนนะคะ เส้นไหมห้ามจับตัวเป็นก้อนเด็ดขาดเพราะว่ามันจะทำให้สี ไม่เสมอเนาะ แล้วเราก็ลงย้อมเลย แบบนี้เลย เคลียร์เคลียร์เคลียร์อย่าให้เส้นไหมจับตัวเป็นก้อนค่ะทุกคน เส้นไหมจะต้องแตกตัวถ้าเป็นก้อนเมื่อไหร่ ด่างเมื่อนั้นเลยค่ะทุกคน ใช้ ไม้สากกระทุ้งกระทุ้งหน่อยให้ไหมมัน แตกตัว เออ เราย้อมสีดำเราต้องต้มนะคะทุกคน ลงหม้อต้มด้วยเพราะว่า สีดำมันจะออกแดงๆเห็นไหมคะ เราต้องใช้ความร้อนสูงก็คือ ลงหม้อต้มด้วยสัก หม้อเดือดสักห้านาที น้ำข้นมากเลยคุณ เราต้องลงต้มด้วย ค่ะเดี๋ยวป้ายาจะไป ใส่หม้อต้มนะ ก็ ต้มไว้สัก สิบนาทีไม่ต้องถึงนานขนาดนั้นก็ได้คือเราต้ม น้ำให้เดือดแล้วก็ลงลงเดือดสักห้านาทีก็พอนะ เราดูประมาณนั้น แล้วก็เอามาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดเลยให้น้ำเป็น ให้น้ำเป็นสีขาวเลยเพราะว่าสีดำต้องล้างให้สะอาด คือสีอื่นสีอะไรก็ได้ เราจะต้องล้างให้สะอาดค่ะคนล้างหลายๆรอบเลยค่ะ ค่ะก็ลงคลิปก่อนนะขอบคุณมากค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะทุกคน